นี่นะครับเครื่องตรงนี้นะครับ ตัวที่เขาดึงตรงนี้ขึ้นขึ้นลงตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ แล้วผมแกะออกมาเนี่ยครับ ตรงนี้ที่ มันหักกันนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราประกอบ ไปนะครับแล้วเดี๋ยวจะถ่ายดูอีกครับ นี่ครับ เครื่องซักผ้า ฝาบนนะครับ โอ้ตัวระบายน้ำครับ ไม่ออกแบบน้ำไม่ไหลออกครับ ก็เกิดจาก ตัวเกลียวตัวนี้นะครับเขาหักก็เลยมาแปลงนะครับเนี่ยตัวเกลียวตัวนี้ เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็หัก ผมก็เลยเจาะรูนะครับ เจาะรูเนี่ยสองรูแล้วก็ทำเหมือน เอาลวดมานะครับ เกี่ยว ประมาณนี้นะครับ ให้เขายึดอยู่ได้แล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่กับตัวบิดเปิดน้ำนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ประกอบเรียบร้อยนี่ก็ตัวนี้เป็นตัวดึงอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ออกมาทางรูนี่นะครับ แล้วเดี๋ยวไป ประกอบแล้วไปใส่กับลูกบิด ทิ้งน้ำตัวนี้นะครับ เนี่ยนี่รุ่นนี้นะครับ ฮิตาชิรุ่นนี้ ใครมีรุ่นนี้ก็ถ้าเกิด ตัวนี้เขาขาดนะเขาหลุดนะครับตรงนี้น้ำจะไม่ไหลเททิ้งนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวประกอบครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาเราสายนี้นะครับ ไปเกี่ยวกับ ท่อนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเขาปิดขึ้นมันจะดึงขึ้นดึงลงตรงนี้ นี่นะครับ สายนี้ครับไปเกี่ยวตรงนี้นะครับ ตรงตรงลูกบิด เปิดน้ำปิดน้ำ แล้วเดี๋ยวเราประกอบไปครับแล้วลองมาใช้ได้ไหม นะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้ว ก็เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ ถ้าดึงนี่ตรงนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ดูนะครับ สังเกต นี่ ได้แล้วครับ แล้วตรงนี้เขาจะมีลูกยางปิดปิดน้ำออกไป ประมาณนี้ครับ ใครที่ตรงนี้ ไม่ระบายน้ำอาจจะตรงสายตรงนี้ขาด นะครับ มารุ่นอื่นก็เป็นอย่างนี้นะครับ โยงนี้แต่อาจจะคนละจุดกันนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ลองเติมน้ำเดี๋ยว เราปิดเปิดน้ำดูนะครับว่า นี่ก็ไหลน้ำไหลแล้วนะครับ เรียบร้อยครับภารกิจนี้ ใครเสียอย่างนี้ก็ลองทำดูนะครับ ครับสวัสดีครับ